มีคลิปหลุดอีกหนึ่งคลิป
คลิปตำรวจอีกละอืม
คลิปตำรวจหลุด
<laughs> หัวเราะ
เอากันอย่างนี้ ไปฟังคลิปก่อนไหม
อ่ะไปฟังก่อนจับความดีๆว่ามันเรื่องอะไรอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ไปฟังก่อนไปฟังก่อน ไปฟังก่อนไปฟังก่อน
สำหรับข้อหาที่จะพ่วงมาด้วยในกรณีอื่นๆเช่น หนึ่งหนึ่งสอง หรือหนึ่งหนึ่งหก ในอนาคต อาจจะมีถ้าหากว่า เหตุการณ์วันที่หนึ่งเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าหนึ่งหนึ่งหกถ้าเกิดภาพรวมทั่วประเทศตามที่รายงาน เพราะมันยังไม่ถึงขนาดก่อให้เกิดการจลาจลหรือความวุ่นวาย นอกจากบางจุดที่ ที่ของนอนะครับ แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตเช่นวันที่เจ็ดหรือวันที่สิบที่เขานัดกันอีก มันเกิดความวุ่นวายที่มันมากกว่าที่ดินแดง อาจจะต้องมี การดำเนินคดีในเรื่องหนึ่งหนึ่งหกหรือ หนึ่งหนึ่งสามหรืออะไรก็ตามตามที่ ผู้ที่คิดว่าประเทศมันเสียหายแล้วมาร้องทุกข์ในส่วนกลางที่ตลอ ท่านก็ต้องเตรียมสำนวนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เอามารวมที่ตลอแต่ท่านก็ต้องมีตัวพนักงานสอบสวนของแต่ละสภ.แต่ละจังหวัดเตรียมเอาไว้ นี่คิดเผื่อไว้นะครับแล้วก็สั่งให้เตรียมไว้ก่อน อนาคตต่อไปมันไม่แน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เตรียมเอาไว้นะครับ สำหรับ แนวนโยบายของท่านผบ.ตร.เกี่ยวกับเรื่อง รถเครื่องเสียงที่ใช้ในการชุมนุม นะครับท่านผบ.ตร.มีนโยบายว่าตามยึดรถเป็นของกลางเป็นรถที่ใช้ในการกระทำผิด นะครับดำเนินการตามที่นโยบายที่สั่งมาด้วยมันก็เข้ากับปวิทยาได้เหมือนกัน ส่วนการไปต่อสู้ว่าเอ๊ะมันไม่น่าใช่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอันนี้เป็นแนวคิดของนักกฎหมายสองฝ่ายที่ไม่ตรงกัน แต่ผู้บัญชาสั่งก็ต้องทำตามที่สั่งแล้วก็มันไปได้นะครับ ขอให้ดูเรื่องรถที่ใช้เป็นรถเครื่องเสียงนะครับแต่ละจุดด้วย
เอาละครับตามสมควรแก่กรณี
ฮะ
เปิดให้ฟังเต็มคลิป เวลาจะไม่พอ
ค่ะ
ด้วยความเคารพนะ
แต่จับความได้เหมือนกันเนาะ
คลิปนี้ คนที่ได้มาก็คือน้องๆแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เมื่อน้องๆได้คลิปนี้มาน้องๆก็ โพสต์ใน Facebook ของน้องๆ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมพร้อมกับบรรยาย
ลึดอืม
ลด คลิปเสียงประชุมใหญ่ ตำรวจเพื่อรับมือม็อบเจ็ดสิงหาที่จะถึงนี้เอากันแค่นี้พอนะเอาเอากันแค่นี้
พรุ่งนี้ไงม็อบพรุ่งนี้อืม
เอากันแค่นี้ก็แล้วกันสรุปก็คือไอ้คลิปเนี่ยเป็นคลิปตำรวจจริง แล้วมันก็แอบอัดจริงแล้วมันก็หลุดจริง เป็นการแอบอัดการประชุมเพื่อสอบทาน เพื่อเตรียมแผนรับมือม็อบเจ็ดสิงหา
ใช่เพราะมันจะมีม็อบวันที่เจ็ดสิงหาจริงไง
ว่ากันที่จริงนะเนื้อหาสาระในคลิปมันก็ไม่มีอะไรหรอก
อืม ก็เป็น
ฟังดูดีๆนะ
เป็นการตะเตรียมความพร้อมไง
มันเป็นการสอบทานระหว่างระหว่างกัน
แต่ละหน่วยที่รับผิดชอบอืม
ในทีมตำรวจ ฟังฟังดูก็ไม่มีอะไรเนี่ย
อืมก็เตรียมความพร้อมไงทุกทีที่มีม็อบก็ต้องเตรียมความพร้อมก็ต้องชุมแบบนี้
ก็เตรียมความพร้อม
แต่อยู่ที่จับประเด็นเหมือนกันเนอะเขาจะไปจับสาระตรงไหน
ก็ไม่ทราบสิครับ
อืมเขาจะไป
ก็ไม่ทราบสิครับ
ให้ความสำคัญกับประเด็นตรงไหน
แต่คราวนี้อย่างนี้เนื้อหาสาระ ในคลิปแอบอัดหลุดมาเที่ยวนี้มันไม่มีอะไรสักเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
เราได้ฟังกันเต็มคลิปแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรกันสักเท่าไหร่หรอก คำถามก็คือ ใครแอบอัด
อืม
แอบอัดทำไม
ค่ะ
ทำไมจึงส่งคลิปแอบอัดไปให้น้องๆแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แล้วใครอ่ะ แล้วใครอ่ะ ใครอัด
ผมไม่ทราบ
แล้วใครอัด
ผมไม่ทราบ
เออ มันต้องอยู่ในนั้นสิ
คำถามก็คือ มาวิเคราะห์กันอย่างนี้ดีกว่า
ว่า
คลิปแอบอัดไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มันหลุดออกมาเนี่ย ใครเดือดร้อน
อืม ใครเดือดร้อน
ใครเดือดร้อน
ใครเดือดร้อน เสียงใครอ่ะ
เอากันอย่างนี้ดีกว่าผบชนก็กำลังจะเกษียณอีกไม่กี่วันข้างหน้า
อืม
ดังนั้นพระพงษ์พงษ์ไพตราก็ไม่สนหรอก
อืม
แต่คนที่ยังต้องอยู่อีกยาวๆต่างหากแหละที่จะเดือดร้อนจากคลิปแอบอัดแล้วก็หลุดออกมา
ใครบ้างอ่ะ
คลิปสามารถแอบอัดได้แล้วก็หลุดออกมาได้เนี่ยมันเท่ากับดิสเครดิตเท่ากับเป็นการฉีกหน้าใครในสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะ
ใครอ่ะ <laughs> ฉีกหน้าใครเหรอคะ คิดไม่ออกกันใช่ไหมคะ คุณดนัยต้องบอกค่ะ
ตั้งประเด็นนะ เกมนี้จะเขย่าใคร
เออ
ดิสเครดิตใคร
ค่ะ เกี่ยวกับแต่งตั้งยกย้ายด้วยปะ อืม
ไม่ไม่เกี่ยวกับโผในพล
อืม แล้วยกย้ายต่อไปอ่ะ
แต่มันน่าจะมีความน่าจะเป็นน่าจะเชื่อมโยงกับปฏิบัติการเขย่าใครให้ตกเก้าอี้ก่อนก่อนครบวาระ
อ๋อ อ่ะ ค่อยๆจิ๊กซอว์มาละ